สวัสดีครับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพลงหวังเล็กๆของบางแก้วนะครับเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆนะครับของบางแก้วนะถ้าเผื่อใครเคยฟังเนี่ยได้ยินเพลงนี้เนี่ยก็น่าจะชอบนะครับเพลงนี้มีความเท่อยู่ในตัวนะครับเพราะบาสบอลบางแก้วเนี่ยเขามีลายกีตาร์ที่ค่อนข้างสวยในทุกๆเพลงนะครับลายกีตาร์เขาสวยมากซึ่งการเล่น intro ในแต่ละเพลงของบางแก้วเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจและน่าศึกษามากนะครับแต่เพลงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเล่นง่ายนะครับแล้วก็ดูหล่อด้วยนะครับเพลงที่แบบใช้จีบหญิงได้นะเพลงนี้โดยที่ขึ้นมาตอนแรกนะครับท่อน intro นะก็คือเล่นคอร์ด E ขึ้นมาก่อนเลย ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สไลด์มันเลยครับ สายที่ห้านะครับสไลด์ยาวมา เฟรตที่เจ็ด แบบนี้สไลด์มานะครับพอสไลด์มาเฟรตที่เจ็ดแล้ว ลงมาที่เฟรตที่เจ็ดสายที่สี่ เฟรตที่เจ็ดสายที่สี่ แล้วก็เฟรตที่หกสายเดียวกันสายที่สี่ กลับมาที่เฟรตที่เจ็ด คราวนี้จะมีการเล่นแบบข้ามสายนะครับเราจะข้ามลงไปที่ สายที่สองนะครับเฟรตที่ห้าและเฟรตที่เจ็ดใช้การสไลด์ หรือจะเป็น hammer on ก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือท่อนแรกนะครับหลังจากที่เล่นคอร์ด ต่อมานะครับเราจะมาเล่นที่เดิมเลยคือสายที่ห้าเฟรตที่เจ็ด แล้วก็ดีดข้ามสายมาเป็นสายที่สามเฟรตที่หก สายห้าเฟรตที่เจ็ดลงมาสายสามเฟรตที่หก และสายสามเฟรตที่สี่ เสียงแบบนี้นะครับ จังหวะต่อมาก็จะเป็นสายที่สี่เฟรตที่เจ็ดและเฟรตที่หก หรือถ้าเผื่อใครอยากเพิ่มสำเนียงเป็นการสไลด์เพิ่มเข้ามาได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น สายสองเฟรตที่เจ็ดสไลด์ไปเก้า และกลับมาเจ็ด จบแล้วครับจะเป็นสายที่สามเฟรตที่สี่ เฟรตที่สี่ เฟรตที่หกเฟรตที่เจ็ด ดีดต่อเนื่องกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย้ำที่เฟรตที่เจ็ดสายที่สามอีกที ลงไปที่สายที่สองเฟรตที่ห้า และมาที่สายที่สองเฟรตที่เจ็ดจะเป็นเสียงแบบนี้ครับ และสุดท้ายจะเป็นการสไลด์สายหนึ่งสไลด์มาที่เฟรตที่ห้า และกลับไปที่สายหนึ่งเฟรตที่สี่ เป็นอันจบครับอ่ะดูท่อนสุดท้ายท่อนหลังเมื่อกี้ใหม่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหวังเล็กๆของบางแก้วนะครับเพลงนี้เนี่ยดังมากๆและเมโลดี้ intro เลยเนี่ยเพราะมากๆนะครับลองไปฝึกเล่นดูไม่ยากจนเกินไปนะครับมีการเพิ่มเทคนิคการดีดแบบข้ามสายมาด้วยนะครับมันจะทำให้เวลาเราใช้มือขวาเวลาใช้ pick ดีดเนี่ยมันจะมีความคุ้นเคยเพิ่มมากขึ้นในการข้ามสายอันนี้คือเป็นแบบฝึกที่ดีเลยลองเอาไปฝึกไปเล่นตามกันดูถ้าเผื่อติดตรงไหนไม่ได้ตรงไหนอะไรพวกนี้ก็ลองวนย้อนกลับไปดูได้นะครับถ้าเผื่ออยากให้พวกเรากีต้าร์ล้อมวงแกะเพลงอะไรอีกเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงด้วยนะครับไปก่อนครับเล่นกีตาร์ให้สนุกครับ